มีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมทำตามได้ทุกอย่างเพราะว่ารักเธอแม้ว่าจะต้องเสียใจขอแค่ให้เธอได้เจอสิ่งที่ดีที่เธอวาดไว้อยากจะเป็นคนนั้นคนที่เธอฝันจนมันได้มีวันที่ฉันได้มาใกล้เธอคอยเดินเคียงข้างกันไปหากเธอคิดเหมือนกันให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหมให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหมให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหม
ไอพี่พุทธเอากล้องวงจรปิดไปติดที่บริษัทตั้งแต่ตอนไหนคลิปอยู่ไหนเอาคลิปมา
คลิปอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
แกเห็นใช่ไหม
เห็นอะไรไม่เห็นเลยซะหน่อย
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่พุทธ
เล่นอะไรทำไมแกมองฉันแบบนั้นวะ
คิดว่าพี่เป็นคนเดียวที่ได้เห็นอะไรดีๆอย่างนั้นเหรอ
อะไรอะ
บีค่ะอย่าใจร้อนสิคะหมูก็ผมคิดถึงหมูนี่ค่ะ
เฮ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ๊ย ก็ตั้งแต่แรกไงไม่คิดเลยนะว่าสภาพลุงลุงแบบเนี้ยจะอุ้มสาวไหวด้วยโอ้ my god เฮ้ยเป็นไรอ่ะนี่เขินเหรอตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่ะโคตรคุ้มอ่ะดูทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา
อืม
เอามา
ไม่ให้เว้ยแกคิดเหรอวะ ว่าฉัน จะยอมตายคนเดียว ไม่มีวันเว้ย
ไอพี่พุทธ
อ่ะได้เหรอมาเอาสิมาเอาสิอ่ะโอ้โอ้
โอ๊ย
ถึงวันนี้ถึงวันนี้ถึงวันนี้อาจารย์อาจารย์ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะอ่ะเออเออเออ โอ้โอ้ โอ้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 
พอก่อน พอเหอะ นะ ขอร้อง
แต่แกต้องสัญญามาก่อน ว่าแก จะไม่บอกใครเรื่องฉัน สัญญา
สัญญา เอามาก่อน ลบเลย
เออ เดี๋ยวลบให้แป๊บนึงแล้วกัน
ดูด้วยดิ
ให้แกดูแกเห็นอย่างอื่นด้วยดิ
แล้วจะรู้ได้ไงเราว่าลบจริงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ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  อืม
เออ
พุทธคริสทะเลาะอะไรกันเสียงดังลั่นบ้าน
ฉันฟ้องแม่แน่ แม่ พุทธมันแกล้งหนู แม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
เฮ้ยแม่ไม่จริงแม่อย่าฟังมันแม่
พุทธมันตีหัวหนู โอ๊ยหัวแตกเลยแม่ แม่หัวแตกเลยโอ๊ยเลือดออก
แม่มันโอ้ยโอ้ย แม่มันทำโอ้ย
ออกเลยโอ๊ยพุทธจะทำแม่จ๋า
แม่อย่าฟังมัน แม่ แม่
ไปแล้ว
เลยแม่
โอ๊ยเป็นพี่ทำไมต้องแกล้งน้องด้วยโอ๊ยแม่จ๋า
โอ๊ยมัน ไม่ได้ทำอะไรเลย
พุทธมันแกล้งหนูอ่ะ
โอ้แม่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เอา เอา
อืม
โอ้ย
โอ้ย
พอกันทั้งคู่เลย
อะไรกันเนี่ย
โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงอ่ะยังทะเลาะกันอยู่ได้
ไม่จริงแม่เลียตูดคิดถึงมันเตี้ย
เอ้า
แม่ดูดิ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตกลงเราสองคนเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไอ้พุทธมาซุกสาวพ่อ
ไอ้คิด
จริงเหรอ หืม
นี่ อธิบายมาสาวที่ไหน
อืมยังไง
ไม่มีครับแม่ ไอ้คิดมันพูดไปเรื่อยอ่ะ
มันพูดไปเรื่อยอะไรหนูเห็นเต็มสองตาเลยค่ะแม่ว่ามัน
อืม
นี่ยังไง
ก็พ่อ พ่อกับแม่ไม่ใช่ใครที่ไหนซะหน่อย
เออใช่ หืม ยังไง
ก็ กำลังคุยคุยกันอยู่อะครับ
อืม
ก็เพิ่งคุยได้ไม่นานนะครับ
อืม
เอ่อเขาเป็นคนที่ช่วยผมตอนมีเรื่องอะครับ
จริงเหรออย่างนี้พ่อกับแม่ก็ต้องไปขอบคุณเขาแล้วนะเนี่ย
อืมจริงด้วย
นี่คริสก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เออมีคนมาเจอตอนที่พุทธมีเรื่องอะครับ แล้วก็เขาจับแยกกันแล้วก็เป็นพยานให้พุทธด้วยครับ
อืม <laughs>
เอ้า งั้นเขารู้จักไอ้ทอยปะเนี่ย
เออ
พ่อแม่เขาอาจจะแค่รู้จักกันอ่ะแต่คงไม่ได้สนิทกัน
อืมแล้วเป็นยังไง มีความสุขไหมลูก
มีความสุขที่สุดเลยครับ
โอ้
ดีเลย งั้นไว้ว่างๆอ่ะ พามาเจอพ่อกับแม่บ้างนะ
แต่คิดก็มีแฟนนะแม่
เฮ้ย
เอออันนี้น่าสน อันนี้น่าสน
จริงเหรอลูก
<laughs>
อืม
ยังไง
จริงเหรอ
อืม
ก็
ไม่ใช่ไอ้โตกับไอ้เจดใช่ไหม
โหโหฟ้าผ่าเหอะ ถ้าเป็นพี่โตกับพี่เจดอะ
เอ้าก็ดีออก
อ่ะแล้ว
ไม่ดี
แล้วตกลงเป็นใคร
เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ
อืมถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็พามาเจอพ่อกับแม่บ้างนะ
ใช่ลูก อยากเห็น
ทำมาเจอบ้างดิ
อืมอาย
อันนี้เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงาน
อุ้ยเพื่อนร่วมงานเขามาพอดีเลยครับพ่อโอ้
มันแน่ฮันแน่ฮันแน่
ผมไม่ทันขาดคำเลยครับเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ คนนั้นเองเหรอ
ฮัลโหลค่ะการ
ฮัลโหลคริส เรื่องคลิปคุณพุทธว่าไงบ้างอะ
การไม่ต้องห่วงนะคะ คริสให้มันลบต่อหน้าคริสเลย ไม่เหลือแน่นอน
โล่งอกไปที
นี่โทรมาเพราะเรื่องแค่นี้เหรอคะ นึกว่าจะคิดถึงกันซะอีก
แล้วที่รักของการคิดถึงการหรือเปล่าคะ
คิดถึงสิคะ คิดถึงมากๆเลย
การก็คิดถึงคิดเหมือนกันนะคริส ฮัลโหล คริส
หืมคะ
นึกว่าสายหลุดอะเห็นเงียบไป
คริสก็แค่กลัวจะวิ่งไปหาการตอนนี้เลยอะสิคะ ก็เลยต้องอดทนไว้ก่อน
พรุ่งนี้ว่างไหมคะ การว่าจะจัดบ้านอะคริสมาช่วยการไหม
ได้สิคะ พรุ่งนี้คริสไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอบคุณนะคะ การดีใจที่สุดเลยที่เราได้เป็นแฟนกัน
คริสก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ได้เป็นแฟนกัน
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ
อ้าวก็นี่แหละ รูปที่ไปถ่ายล่าสุดนี่ไง
แม่คะ พ่อคะ คริสมีอะไรอยากจะคุยด้วยอะค่ะ
อืม
พ่อกับแม่จะผิดหวังไหมคะ ถ้าคริสมีแฟนเป็นผู้หญิง
ไม่เลยลูก ถ้าลูกรักใครชอบใคร พ่อกับแม่ ก็รักด้วย
ถ้าลูกมีความสุข พ่อกับแม่ก็มีความสุขนะลูก
แต่คริสไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยอะค่ะ ไม่เหมือนพี่พุธทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
พี่มาทำอะไรผิดพลาดมาเยอะแยะอ่ะ แต่พี่จะบอกเราทำไมอ่ะ
แต่คริสก็ทำให้พ่อกับแม่ลำบากมาตั้งสามปี คริสดื้ออยากจะไปทำงานที่กอง จนเกิดเรื่อง คริสไม่อยากทำให้แม่กับพ่อผิดหวังแล้วอะค่ะ
แม่ภูมิใจในตัวหนูทุกวันเลยนะ
พ่อก็ภูมิใจนะลูก ลูกพ่อทั้งสวยทั้งเก่ง และกล้าที่จะเป็นตัวเองแบบนี้ ดีจะตาย หืม
ขอโทษนะคะแม่ ขอโทษนะคะพ่อ
อืม ขอโทษอะไรกัน ไม่เห็นมีอะไรจะต้องขอโทษเลยลูก
เอ้ยลูกหมาเอ้ยร้องไห้เป็นเด็กเลยเรา โอ้ยขี้แงจริง
อืม
ๆอะไร
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนลูก
ไม่ลำเอียงอ่ะ
คริส มีความสุขไหมลูก
มีความสุขมากเลยค่ะพ่อ
อืม
งั้นว่างๆ ก็พามาเจอพ่อกับแม่นะ แม่ก็อยากรู้ว่าจะสวยสู้แม่ได้หรือเปล่า
แหมไม่มีใครสวยเท่าแม่ผมแล้วครับ
อืม อยากได้อะไรล่ะเรา
อยากได้อันนี้
เออ
เอ้ย
ไปดูเลยไปดูเลย
ให้เด็ก
อ่ะมาลูก อ่ะไม่กอดละ
ไม่มีไม่มีไม่มีที่อีก
อ๋ออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอ้ย